จิตอาสาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟู และก็แก้ไขปัญหาแหล่งน้ำนะครับ ห้วยค้อ อำเภอลืออำนาจครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ที่บริเวณห้วยค้อ ตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยร่วมกันนะครับ เฮ็ดความสะอาด เก็บกวาดใบไม้ ขยะมูลฝอย ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า เก็บวัชพืช ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบบริเวณห้วยค้อนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สวยงาม ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย และความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน ในการมุ่งเฮ็ดประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคม และความเป็นอยู่ในชุมชนให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ครับก็ยังเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันนะครับ ทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสา ในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติในชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน สนองพระราชปณิธาน รักษา สืบสาน ต่อยอด ซึ่งการจัดกิจกรรมในมื้อนี้ครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ซอยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนและทุกฝ่ายได้ตระหนัก และให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาด และก็สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ครับ